มันหยึง แบบงามขนาดเลย งามกว่าซุปีซุเดือน ที่เคยเฮ็ดมา หุ่นก็บ่มี งามแรง สุดยอด สวยงามมาก หุ่นก็บ่มีว่าแม่นเจ้าของ <laughs> พู้นหัวกันแตกพะเว่อพะว้าอยู่พู้น พู้นเจ้าเอาเบิ่งติล่ะ งามคัก ชนะหมู่กินขาดเลย สูงขนาด หัวก็แตกเพ้อเว่อพาว่า